ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ในกิจกรรมตามรอยพ่อสืบสานต่อเพื่อแผ่นดินนะครับจะเป็นยังไงตามไปดูครับตอนนี้นะครับทุกคนครับน้องๆก็ออกเริ่มเดินเลยนะครับในส่วนของเรือชุมพลทหารเรือนะครับด้านหลังก็จะเป็นกับประชาชนกำลังพลของกองทัพเรือนะครับเดินจากเรือตอเก้าเก้านะครับไปเรือตอเก้าหนึ่งที่อยู่ที่หาดดงตาลครับบรรยากาศตอนนี้ครับ อ่า นี่คือในฝั่งของประชาชนนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นมีป้ายของเรือตอตั้งแต่เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะครับก็จะเป็นในส่วนของหน่วยงานข้าราชการทหารนะครับผมจะหาภาพมุมโดรนให้ทุกคนดูนะครับว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับ
สวยมาก
เอาหมายถึง และในตอนนี้นะครับทุกคนครับผู้ปกครองพร้อมกับคณะครูนักเรียนนะครับในส่วนของโรงเรียนสัตหีบกองเรือยุทธการนะครับก็เดินขบวนเข้ามาสมทบกับขบวนใหญ่แล้วครับ
น้อมนำพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ตอนนี้งานก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนที่มาร่วมงานกันครับมามาจากไหนครับ
มาจากบ้านฉาง
ทำไมถึงอยากมาร่วมงานนี้ครับ
เรามีโอกาสได้เรียนสมาธิกับของหลวงพ่อวิริยังอะค่ะที่กองเรือยุทธการเราก็เลยเข้ามาร่วมตรงนี้กับทางสาขาด้วย
ครับ อ๋อเป็นไงบ้างครับกิจกรรมวันนี้
ดีค่ะ เราเองเราก็รักในหลวงของเราอยู่แล้วนะทีนี้พอมาเราก็เห็นยิ่งเห็นพี่น้องมากันอย่างนี้เราก็รู้สึกปลื้มใจค่ะ
ครับครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ อ่ามาจากที่ไหนกันครับ
มาจากกิ่งกาชาดอำเภอสัตหีบ
อ๋อไม่ถึงมาอยากร่วมกิจกรรมนี้ครับ
อ๋อก็เรารักพ่อหลวงนะคะเรารักพ่อหลวงและท่านผบท่านมีหนังสือไปให้กาชาดมาร่วมกิจกรรม
ครับผม ครับ อ๋อ
วันนี้เราเอาข้าวเหนียวหมูย่างข้าวเหนียวไก่ย่างมาหกร้อย
แล้ววันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ถ้ารู้สึกภูมิใจที่ทุกท่านน่ะมีความรักพ่อหลวงของเราเป็นหนึ่งเดียวดีใจมากค่ะ
ครับผมโอเค ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดี
ออนกัญญาปานวงศ์นะคะ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอสัตหีบ
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่เห็นบรรยากาศภายในงานครับ
ปลื้มปิติค่ะ พูดไม่ออกตื้นตันใจมาก เรา แสดงพลังว่าพวกเราจงรักภักดีต่อสถาบันในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ ต่อสถาบันของพระมหากษัตริย์
โอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่ผมก็อยู่กับน้องนะครับที่ได้รางวัลนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนัสสุสิตาแพทย์ฤทธิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจ๊ะจ๋าค่ะ
อ๋อ ครับ
ในส่วนตัวที่หนูอยากจะพูดก็คือเกี่ยวกับเรื่องต เก้าสิบเอ็ดเนี่ยแหละค่ะ
อ่าครับ
ก็ต้องขอบคุณท่านมาก ๆ เลยที่ทรงทำเพื่อกองทัพเรือเรา แล้วก็ ทรงมีโครงการเพื่อประชาชนถึง สี่พันแปดร้อยสิบ โครงการ
โอเคครับขอบคุณมากครับยินดีด้วยกับรางวัลนะครับขอบคุณมากครับ แล้ววันนี้นะครับพิธีก็เสร็จสิ้นแล้วครับครั้งหน้าผมจะพาไปไหนครับไปดู